คาถามหาเศรษฐีเงินล้าน สวดภาวนาคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ ช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงิน เสริมสิริมงคล และช่วยดลบันดาลให้เป็นเศรษฐีเงินล้านสมดังใจ ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ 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 จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว สาธุ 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 และนี่ก็คือคาถาเศรษฐีเงินล้าน ซึ่งเป็นคาถาที่เกี่ยวกับการเสริมดวงทางด้านการเงิน ที่ผมและทีมงานเด็กวัด Channel นำมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกันครับ ว่ากันว่าใครที่หมั่นสวดภาวนาคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน และหมั่นทำบุญทำกรรมดีเป็นประจำ จะเกิดสิริมงคล ดลบันดาลให้เป็นเศรษฐีเงินล้านสมดังใจ ท้ายนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรืออยากบอกเล่าประสบการณ์ที่ได้รับหลังจากการสวดคาถานี้ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกเล่าให้เราฟังกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งด้านข้างให้ด้วย เวลามีวิดีโอใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมวิดีโอใหม่ก่อนใคร ผมและทีมงานเด็กวัด Channel ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ